อยู่ดีๆ งานก็เข้าป้าแตนลุงพลซะงั้น น้าแตออกมาพูดกดดันป้าแตน บอกว่าให้ออกมาปกป้องแม่บ้าง คุณยอมได้ไงที่ให้คนอื่นมาด่าแม่ตัวเอง หรือว่ามีผลประโยชน์ร่วมกัน หรือมีอะไรอยู่ ทำไมไม่ออกมาพูดสักที คุณอยากให้ป้าแตนออกมาพูดใช่ไหมคะ ป้าแตนไม่มีผลประโยชน์ร่วมกันกับคนที่คุณพูดถึงเลยค่ะนะคะ เพราะไม่มีอะไรไม่ได้ทำธุรกิจอะไรร่วมกัน และไม่ได้เปิดรับบริจาคร่วมกันใดๆทั้งสิ้นนะ แต่อย่าพูดแบบนี้สิคะคำว่าผลประโยชน์ร่วมกันเนี่ยนะคะ ไม่มีแน่นอน แต่นางอยากจะบอกว่า คุณกับเขาก็ฟาดกันไปฟาดกันมาอยู่เนี่ย จนเขาเล่นถึงนะคะ ที่คุณเอามาเปิดมาพูดว่าถึงแม่คุณเนี่ย หากเขาผิดทางด้านกฎหมายอะไรมีความผิดอะไรนะแต่ก็บอกแล้วว่านะแต่รู้แล้วนี่รู้ทุกอย่างว่าเขาคือใครเป็นไงเป็นใครมาจากไหนป้าแต่นะแต่ก็จัดการไปเลยทำไมต้องให้ป้าแตนออกมาพูดนะคะ เพราะคุณก็รู้อยู่ว่าป้าแตนลุงพลเนี่ยมีเรื่องคดีความ ซึ่งหากมีเรื่องราวอะไรเกิดขึ้น มันจะโดนถอนฟ้องนะคะจะโดนนะคะ ถอนประกันนั่นเองค่ะนะคะ ไม่ใช่ถอนฟ้องถอนประกันนะคะ มันจะหาเรื่องเดือดร้อนให้ลุงพลป้าแตน นางบอกเลยนะ นางไม่ได้อยู่ตรงกลาง นางอยู่ข้างลุงพลป้าแตนมาตลอด เพราะนางมองแล้วลุงพลโดนกระทำไม่ใช่ผู้ร้ายแน่นอน ในคดีชมพู่ นางจึงออกมาปกป้องลุงพลป้าแตนในอย่างเต็มตัวเลย แต่เรื่องนี้ที่นางออกมาพูดอีก มันไม่ถูกที่คุณมากดดันป้าลุงให้เลือกข้าง ให้ออกมาพูด จริงๆ ป้าแตนลุงพลอ่ะเขามีอยู่ในใจเขาอยู่แล้วล่ะค่ะ อะไรถูกอะไรผิดอะไรควร ป้าลุงรู้อยู่แก่ใจ แต่อะไรที่ถ้าออกมาพูดแล้วมันจะเป็นเรื่องเป็นราว สาวไม่หยุดแล้วมันจะมีผลกระทบขึ้นมาถึงตัวลุงตัวป้า ลุงป้าก็เลยขอเลือกอยู่แบบนี้นะคะ มันไม่ใช่นะคะ ขนาดคุณยังยาวกันจนป่านนี้ยังไม่หยุดนะคะ ลุงป้าแล้วใครจะหยุดเหรอคะ ไม่มีใครห้ามใครได้หรอกค่ะนะคะเนาะหากใครผิดก็จัดการทางด้านกฎหมายไปก็เท่านั้นนะคะ พี่น้องจ๋าว่าน้าแต่พูดอย่างไรชนวนเกิดจากอะไรถึงมากดดันป้าแตนว่าหากไม่ยอมพูดหรือไม่ปกป้องแม่ก็ไม่ต้องมายุ่งกับครอบครัวผมเนี่ยนะคะ ก็มาฟังกันในคลิปนี้เลยนะคะ แล้วนางพาชมนางนะคะ เก็บกะเพราฝรั่งหรือโหระพาฝรั่งนะคะเนาะกะเพราน้ำโหระพาน้ำนั่นเองนะคะ มาผัดกะเพราแล้วก็ตำส้มตำกุ้งสดนะคะ อาหารการกินไปด้วยค่ะ ขอบคุณที่รับชมและติดตามนะคะ ฝากกดแชร์กดไลค์คลิปให้นางด้วยนะคะ มีเทาด้วยเห็นไหมคะเนี่ย ไปชมกันเลยจ้า
ถ้ามาดามเล่นถึงแม่นี่ ผมบอกเลยว่า คุณก็ไม่เข้าใจเลย แสดงว่าคุณต้องการที่จะทำให้ลุงกับป้าเนี่ยไม่รอด ถ้าเล่นถึงแม่นะ ถ้าเล่นถึงแม่ผมนี่ ไม่ใช่ละ คนที่จะออกมาชัดเจนก็คือลุงกับป้า คนอยู่ในครอบครัวนะครับ คนอยู่ในครอบครัวต้องออกมาชัดเจนละ ว่าจะปกป้องอีนี่ไหม ลุงกับป้านะ ถามตรงๆนะครับ คุณจะปกป้องอีมาดามไหม ถามตรงๆ ถ้าพวกคุณยังไม่ออกมาพูดอะไร ก็แสดงว่าคุณปกป้องอีมาดาม ที่มันด่าแม่ผม ใช่ไหม ใครที่ไม่ได้ เขาเรียกว่าอะไรนะ ไม่ได้ไปฟังนะครับ ก็ฝากส่งคลิปให้เขาหน่อยนะครับ สำคัญคืออะไร สำคัญคือมันเคยบอกนะครับ อีมาดามเนี่ยมันเคยบอกอยู่ทุกครั้งว่า ตาชาญยายสมควรฉันไม่เคยด่าเลย ฉันไม่เคยด่าตาชาญยายสมควรเลย เพราะถ้าด่าตาชาญด่ายายสมควร มันก็คือด่าแม่ป้าแตน ด่าเอ่ยข่อยก็แค่นั้นแหละ แล้วผมถามว่ามึงเป็น FC ใคร แล้วถามหน่อย FC คุณมีหัวจิตหัวใจบ้างไหม คนที่เขาออกมาด่าพ่อด่าแม่ แล้วคุณยังไปกดไลค์กดแชร์ให้เขา แล้วคนที่เป็นลูกไม่เคยออกมาตอบโต้อะไรเลย แล้วคนที่เป็นลูกไม่เคยออกมาปกป้องแม่ตัวเองเลย คนที่ออกมาด่าปกป้องแม่ของฉันพ่อของฉัน มีแต่น้าแตนี่แหละ ไปก๊อปมาสิ ไปดูมาสิว่าใครออกมาปกป้องแม่ที่โดนอีมาดามลาเต้ไล่ด่าอยู่ อย่าบอกนะว่าป้าแตนไม่ได้ยินนะครับ ถ้าไม่ได้ยินถ้าป้าแตนมาบ้าน ผมก็จะเปิดคลิปนี้ให้ฟัง ว่าอีมาดามมันด่าแม่ยังไง แต่ถ้าป้าแตนบอกว่าช่างมันเถอะไม่เป็นอะไร เขาด่าแม่เราก็ช่างมันเถอะ แต่สำหรับน้าแตไม่ได้ แม่ เลี้ยงเรามาตั้งแต่เด็กจนโตอุ้มท้องเรามา9 เดือน เราโตมาเพราะพ่อกับแม่ แต่วันนี้อีมาดาม ออกมาด่าพ่อกับแม่ผม มันไม่สมควร แล้วยังออกมาปกป้องคือถ้าคุณไม่ออกมาพูดนะ ป้าแตน ถ้าพี่ไม่ออกมาพูดนะ ผมถามเลยว่า พอเถอะ ไม่ต้องมายุ่งกับครอบครัวผมแล้ว ปล่อยให้คนที่อยู่เบื้องหลัง กระเลวกระลาดพวกเนี้ยออกมาด่าแม่ผมนะ ถ้าคุณคิดว่ายายสมควรไม่ใช่แม่คุณ คุณก็เงียบๆก็ไปทำคอนเทนต์ของพวกคุณไป รักเด็กทำบุญไป ผมไม่สน ผมจะอยู่กับพ่อกับแม่แค่นั้นแหละ คนที่ออกมาด่าพ่อกับแม่ ในโลกออนไลน์เราเป็นลูก เราไม่เคยออกมาปกป้อง พ่อกับแม่เรา ปล่อยให้ FC มันโอ้โหดีใจยกใหญ่ ด่าคนแก่ได้ขนาดนั้นซึ่งคนแก่คนนั้นก็คือแม่ของเรา คุณเป็นพี่คุณเป็นพี่สาวคนโต คุณไม่เคยออกมาสนใจใยดีว่าแม่ของเราจะเป็นยังไง อย่าบอกว่าไม่ได้ยินนะ ถ้าไม่ได้ยินก็ไปฟังสิ
ไปทำไมเหรอจ๊ะ เป็นแค่ถ่ายรูปโชว์ FC เหรอจ๊ะ สมองนะคะปรึกษาทนาย ทีมงานออฟฟิศทนายไหนจ๊ะ ท้ายตายสงสัยทีมงานทนายนี้เนาะเก่งมากเลยไปแจ้งความยังไม่มีแนะนำให้เป็นหน้าศาลได้เนี่ยฉลาดฉลาดเนาะอุ้ย ว่าแต่ว่าทีมงานไหนจ๊ะบอกหน่อยได้ป่ะจะได้ไม่ต้องให้ใครอ่ะเขาไปใช้บริการทีมงานเนี้ยโคตรโง่เลยเนาะหลอกลวงได้แม้กระทั่งประชาชนนะเห็นไหมคะทำคอนเทนต์แถๆไปวันๆยายสมควรเขาเป็นไปด้วยแทนที่จะสั่งสอนลูกหลานว่าอย่าทำนะลูกแบบโน้นแบบนี้ตายสนับสนุนกันเป็นแบบนี้มันใช่ไหมคะ รู้จักผิดจักถูกบ้างนะคะ หัวงอกสองสีแล้วค่ะยายขานะจ๊ะ แต่นะอย่ารักลูกจน มองไม่เห็นอะไรถูกอะไรผิดนะคะ จำไว้ แม้จะทำให้เด็กๆ
อีมาดามอายุกี่ปี มันอายุเท่าไหร่ เกิดพ.ศ.เท่าไหร่ ออกมาไลฟ์สด สั่งสอนคนที่มีอายุ60กว่าปี แม่อายุ60กว่าแล้ว66 67ละ อีมาดามมันเป็นใครมันเป็นญาติฝั่งไหน มันเป็นญาติฝั่งไหนของพี่เหรอ ผมถามหน่อย มันเป็นญาติฝั่งไหนของป้าแตน อย่าบอกว่าอย่าดึงป้าแตนมายุ่ง ถ้าป้าแตนไม่ใช่ลูกยายสมควร ก็ไม่ต้องมาพูด ก็เงียบๆไปพี่ ต่างคนต่างอยู่ แต่นี่อีมาดามมันมาด่าแม่ ผมไปศาลวันนี้ ไปหาอัยการวันนี้ ผมถามหน่อยว่ามันจะเป็นเดือดเป็นร้อนทำไม ผมไปศาล ไปตามคดีที่ผมแจ้งไว้ ผมถามหน่อยเถอะว่า มันจะมาด่าแม่เพราะอะไร แม่เกี่ยวอะไรด้วย แม่ก็ไปให้กำลังใจลูก ลูกทุกคน พี่โดนหมาย แม่ก็ให้ผมพาไปที่ศาล นั่นคือความเป็นแม่ความเป็นพ่อ แต่ผมถามหน่อยเถอะว่า พี่ไม่รู้จักมาดามลาเต้จริงๆเลยเหรอ พี่ไม่รู้จักอีเกตใช่ไหม พี่ออกมาไลฟ์สดบอกเลยว่าพี่ไม่รู้จักอีมาดามลาเต้ พี่ออกมาบอกเลย ออกมาบอกไลฟ์สดต่อสาธารณชนเนี่ย พี่ออกมาไลฟ์สดบอก FC แล้วว่าพี่ไม่รู้จักมาดามลาเต้หรือรู้จัก เพราะอะไร เพราะผมรู้จักทุกๆอย่าง ผมเลยออกมาไลฟ์สดพูด แต่วันนี้ เพราะว่าผลประโยชน์ มันค้ำคอพี่อยู่ เพราะว่าผลประโยชน์ มันปิดปากพี่อยู่นะ แม้แต่วันนี้ อีมาดามออกมาไลฟ์สดด่าแม่ พี่ก็ยังเฉยอยู่ ผมก็ไม่รู้นะ แม่ก็มีลูกอยู่5 คน แต่คนที่เขาคนอื่นเขามองว่าน้าแตเป็นคนเลวคนชั่วนะเป็นคนไอ้ปากดีนะ ผมก็ยังรักพ่อรักแม่ผมนะ ผมก็ยังออกมาไลฟ์สดด่านะใครด่าพ่อแม่กูกูด่าคืนกูไม่สน แต่คนที่บอกว่ารักพ่อรักแม่เงียบกิ๊บ ผมถามป้าแตนดิ คุณไม่รู้จักคนชื่อมาดามลาเต้ คุณไม่รู้จักชื่อคนอีเกตเหรอ วันนี้ มันออกมาไลฟ์สดด่าแม่อยู่เปล่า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  คุณไม่มีหัวใจบ้างเลยหรือ หรือเฉยหรือไม่ได้ยิน หรือไม่ได้เล่น YouTube หรือไม่รู้จักโลกออนไลน์ หรือบอกว่าโอ๊ยแล้วแต่ใครจะด่าแม่ฉันก็ช่างฉันไม่สน ฉันสนเรื่องผลประโยชน์ทั้งนั้นเท่านั้น ไม่เป็นไร ผมบอกแล้วไง ใครจะด่าจะว่านะแต่ ก็ช่างแม่งมัน แต่ถ้าจะมาด่าพ่อกับแม่ผม ผมรับไม่ได้ คนที่อายุ60 กว่าปีแล้วนะ พ่อเนี่ย67ละ67 68แล้วพ่อน่ะ แต่แม่ก็60 กว่าแล้ว คนที่มีอายุ60 กว่าปี แล้วอีมาดามมันอายุเท่าไหร่ ออกมาด่าอีเฒ่าหัวงอกเนี่ย เฮ้ย ลูกไปศาลวันนี้ผมไปศาลไปตามคดี แม่ก็ไปให้กำลังใจ น้องก็ไปดูเอกสารช่วย แต่ผมถามหน่อยเถอะว่า แล้วจะปล่อยให้ผู้หญิงคนนี้ด่าคนอยู่ในครอบครัวเราไปอีกเมื่อไหร่ ฮะผมถามหน่อยสิ คุณจะปล่อยให้ผู้หญิงคนนี้ด่าคนอยู่ในครอบครัวเราอีกเมื่อไหร่ หรือยังไง มีใครหนุนหลังเหรอ มีทนายความเป็นคนหนุนหลังอีมาดามเหรอ ใครล่ะผมถามหน่อยสิ ฮะ ทนายความหนุนหลังมันอยู่เหรอกูถามหน่อย แล้วผมถามตรงๆนะ คนที่ไปรัฐสภาวันนั้นทำไมไม่มีใครออกมาแสดงความคิดเห็นอะไรเลยสักอย่าง ว่าคนคนนี้คือใคร แต่กับเฉยไฉไปเลื่อนนู่นเข้าป่าเข้าดงเพราะผลประโยชน์ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามถ้าไม่มีผลประโยชน์ ฉันก็จะไม่พูดฉันก็จะไม่ทำ ใครก็ตามถ้าเอ้ยโลกโซเชียลเฮ้ย FC เขากำลังถล่มน้าแตนะอย่าไปช่วยมันนะ อย่ามาช่วยน้าแตนะ ตอนเนี้ยมันแก่งเท้าหาเสี้ยนละไปยุ่งกับเรื่องไอ้อีมาดาม ผมถามหน่อยสิว่า มึงใหญ่มาจากไหน มึงอยากจะด่าใครก็ได้เหรอ วันนี้มึงด่าแม้กระทั่งแม่ผม ต่อไป ฟังไว้ให้ดี ป้าแตนลุงพลเดี๋ยวมันก็ขุดออกมาด่า ตาชาญเดี๋ยวก็โดนถ้าโทรนะ FC เขาจะโทรไปคนใครก็โทรไป เดี๋ยวบันทึกเสียงตาชาญเดี๋ยวก็เอาคลิปเสียงตาชาญออกมาโชว์ ผมถามหน่อยเถอะว่า มันคือภัยสังคมนะ แต่ที่สำคัญ ผมถามจากใจเลยนะ ป้าแตนไม่รู้จักอีมาดามลาเต้เลยหรือ คุณไม่รู้จักเขาเลยหรือ ปล่อยให้ผู้หญิงคนนี้ออกมาด่าคนอยู่ในครอบครัวผมอยู่เปล่าๆ พี่เป็นพี่ภาษาอะไร หรือพี่ไม่ใช่ลูกยายสมควร ผมเป็นลูกขอโทษเถอะชาตินี้ ผมรู้จัก คนที่เป็นผู้บังเกิดเกล้าผมสองคนคือตาชาญ กับยายสมควรใครจะมาแตะต้องสองคนนี้ไม่ได้ นั่นคือลูกผู้ชาย วันนี้คุณเล่นใหญ่ คุณกล้าด่าแม่ผม ซึ่งผม ไม่เคย ไปด่า พ่อแม่ของมาดามลาเต้เลยนะ ผมไม่เคยด่าเลยนะเกต ผมไม่เคยด่าพ่อแม่เกตเลยนะ
ปลาทูนะคะ
เกตจะมาเห่าหอนดี
ปลาทูนึ่งเสร็จแล้วก็เอามาอบอีกนะคะอบใส่ไมโครเวฟนะคะ หอมเรียบร้อยแล้วค่ะมา นี่ขนมวุ้นไว้ถ้ากินตบท้ายตอนเผ็ดแล้วก็ขนมจากโรงงานนะคะ3ก้อนนะคะอร่อยด้วยค่ะนะคะมา ว่าแล้วมากินกันเลยจ้าแซ่บอีหลีเด้อจ้า แซ่บแซ่บเด้อจ้า